สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง for Fang Channel ซึ่งก่อนหน้านี้ฟางได้ทำคลิปนะคะ เป็นการใช้งานเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องแฟลชทอยเครื่องปริ้นบลูทูธแบบพกพาของขนส่ง Flash Express นั่นเองนะคะ แต่ว่าฟางอ่ะลืมบอกวิธีการเปิดตัวเครื่องแล้วก็ใส่กระดาษยังไง คือฟางลืมลืมสนิทเลยในคลิปนั้นนะคะ ที่จริงอ่ะคลิปนี้จะต้องไปอยู่รวมกันในคลิปนั้น แต่ว่า ฟางลืมจริงๆนะคลิปก่อนหน้านี้ลืมพูดถึงการใส่กระดาษไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยมากๆเลยนะคะ จะมาทำคลิปแยกในคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ทั้งสองคลิปเลยนะคะเผื่อใครที่แบบได้เครื่องแฟลชทอยมายังใช้งานไม่เป็นก็จะได้กดเข้าไปดูกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าวิธีการใส่กระดาษวิธีการเปิดตัวเครื่องเนี่ยทำอย่างไรค่ะ วิธีการนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็นี่เลยนะเครื่องแฟลชทอยหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ปะเสร็จแล้วเวลาที่เราจะใส่กระดาษกระดาษมันใส่กระดาษเราต้องใส่เข้าไปในตัวเครื่องแล้วกระดาษเวลาเราปริ้นอ่ะมันก็จะออกมาทางนี้ใช่ปะเป็นแผ่น ทีนี้วิธีการที่เราจะเปิดตัวเครื่องอ่ะด้านข้างอ่ะมันก็จะมีเป็นลูกศรเห็นปะ เออจะมีลูกศรว่าให้เราขยับขึ้นขยับลงนะคะ เราก็แบบเอามือประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ขยับลงปุ๊บถ้าเราขยับลงแบบนี้มันก็จะเปิด เห็นปะก็จะเปิดเป็นเครื่องข้างในแล้ววิธีการปิดก็คือประกบเข้าไว้เหมือนเดิม แล้วก็แค่เลื่อนมือขึ้นไปข้างบน นิดเดียวมันก็จะประกอบปิดกันนะคะ นี่คือวิธีการเปิดปิดนะคะ ง่ายๆ ทีนี้ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาดูวิธีการใส่กระดาษนะคะ กระดาษของเขาก็จะมาเป็นม้วนแบบนี้เนาะ เดี๋ยวฟางจะแกะเทปก่อน ทีนี้เวลาที่เราใส่กระดาษอะ ไอตัวกระดาษสติกเกอร์ด้านหนึ่งมันจะเป็นหน้าสติกเกอร์แบบนี้นะคะ แล้วด้านหลังก็คือจะเป็นตัวกระดาษที่รองสติกเกอร์ ก็คือตัวที่แบบเราฉีกออกก่อนที่เราจะนำไปติดอะ คือคือด้านที่มันแบบปิดตัวกาวไว้อะค่ะ ทีนี้เวลาที่เราจะนำไปใส่นำกระดาษนี้ไปใส่ในเครื่องนะคะ เราก็เอาด้านหน้าที่เป็นหน้ากระดาษสติกเกอร์อะค่ะ ไว้บนแบบนี้ ให้แบบตัวที่แผ่นรองกระดาษอยู่ด้านหลังนะคะ จำง่ายๆว่าเอาด้านหน้าสติกเกอร์ขึ้น เสร็จแล้วนะคะ ตัวเครื่องนะ ก็เปิดปุ๊บ เปิดใช่ปะ ตรงนี้ก็คือช่อง ที่จะใส่กระดาษก็คือวิธีการวางก็คือวางเข้าไปเลย วางเข้าไปในตรง เนี้ยวางแบบเนี้ย เสร็จแล้วนะคะ ก็ดึงกระดาษขึ้นมาให้เหลือออกจาก พื้นที่ตัวเครื่องหน่อยนะ อย่า อย่าให้มันแบบพอดีกับเครื่องเป๊ะๆนะ แบบให้มันเหลือไปนิดนึงนะคะ แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ประกบ ประกบเสร็จก็เหมือนเดิมเลย ขยับขึ้นปุ๊บ แค่เนี้ย นี่ก็คือวิธีการใส่กระดาษในเครื่องแฟลชทอยนะคะ ง่ายมากๆ เสร็จแล้วเวลาที่เราเปิดปิดเครื่องก็จะมีปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้ก็คือกดค้างเอาไว้ นะคะ ก็จะขึ้นปุ่มเขียวนี่ก็คือเครื่องเปิดแล้วนะ นี่ก็คือเครื่องเปิดแล้ว แล้วเวลาปิดก็คือกดค้างไว้ก็คือปิดเนาะ เสร็จแล้วหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเวลาที่ปริ้นนะทำไมแบบหมึกมันจางจังเลยหมึกมันไม่ค่อยชัด อันนี้ก็คือว่ามันเป็นการแจ้งเตือนว่าเครื่องแฟลชทอยแบตใกล้จะหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปริ้นออกมาแล้วแบบหมึกมันจางแสดงว่าเครื่องแบตกำลังจะหมดก็คือให้เรานำเครื่องไปชาร์จ ซึ่งตัวเครื่องเขาจะมีเป็นสาย ยู เอส บี มาให้เราก็เสียบเข้าไปแล้วก็ชาร์จเหมือนโทรศัพท์ปกติทั่วไปเลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ฟังบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย